สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาเรียนอะไรคะ มาเรียนพิเศษรำไทยกับคุณครูนะคะ คอร์สนี้นะคะจะเรียนรำไทยก่อนนะคะ หมายถึงว่าเรียนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จ่ายตังค์ทุกวันที่เท่าไหร่นะ ที่ 4 ของทุกเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเช็คอินกันนะคะ เมื่อกี้เช็คอินข้างหน้าแล้วนะคะ โอเค ทั้งหมดจัดแถว อ๋อห้องน้ำ วางไว้ด้านหลังนู่นเลย พวกเรานู่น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 ตรงพัดลมเลย ตรงเห็นเสื้อผ้าแขวนไหมเด็กๆเอากระเป๋าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินผ่านตรงนี้เป็นการเดินเวทีนู่นไปนู่น จัดตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ได้โทรบอกแม่เลย
วางตรงนี้เลยค่ะ วางเรียงเลยค่ะ ไปนู่นเลยนะเรียงไปนู่น12ที่นั่งไปนู่นเลยค่ะโอเคค่ะ
สองที่นั่ง
วางเรียงเลย
แม่ไม่ได้โทรบอกแม่
เดี๋ยวโทร มีเบอร์โทรมีไลน์อยู่ไม่ใช่เหรอลูกลองโทรสิ
ไม่
เสร็จแล้วก็ดื่มน้ำใช่ไหมคะ ดื่มน้ำแล้วก็ไปนั่งให้เรียบร้อย เพราะเราจะเรียนรวดเดียวเลยนะคะ ตามโปรแกรมนะคะ ใช่ เพราะว่าเราเข้มแข็งในการเรียนนั่นเองนะคะ จ้า
ขอกินไม่ตุ
อ๋อเชิญเลยค่ะ
คุณเมโลได้เหรอได้
โอเคค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ ฮะ โอเค ดีใจไหมพวกเรา ขอต้อนรับสู่บ้านนะคะ สายทิพย์นาฏศิลป์ครูจิ๋มสอนรำนะคะ เริ่มสอนที่ 12 คนวันนี้โหลหนึ่งพอดีนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครบ้างคะเอารายงานตัวสิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแก้ม
พูดชัดๆ สวยๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงลูกคุณครูจิ๋ม
สวัสดีค่ะหนูชื่อแก้มค่ะ
มาค่ะ เร็วๆ เช็คอินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุภพันธ์มา
ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชนกนามโคตรค่ะ
เยี่ยมมาก ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญค่ะ มาค่ะ เร็ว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  ไป ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลิสา
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลิสาอริยานันท์
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภศรคำแสนค่ะหนู
เยี่ยมมาก ยินดีต้อนรับค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิรัชยา
ยินดีต้อนรับค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เร็ว ใครยังไม่เช็คอินค่ะ
หนูเช็คก่อน
ใครอีก ใครอีก มา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวิศราสุทธิประภาค่ะ
ว้าว ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ มาก่อน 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 เร็ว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  จะหมดเวลาแล้ว
หนูเซ็กแล้ว
มา เช็คอินค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกจพรต่างนงรัก
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ และหมดยังนี่และ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชินนุชนันดาวค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ